กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ในวันนี้ของเรามีกิจกรรมมาใหม่ และผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้กันมากที่สุดเลยก็คือ กิจกรรมเรียกว่าไงดี กิจกรรมหมุนตู้สล็อตนั่นเองเนาะแต่ในหนึ่งในตู้สล็อตเนี่ยจะมีของบางอย่างที่ทุกคนอยากจะได้ก็คือ ปีกที่เทพที่สุดใช้ในการเก็บเลเวลนั่นเองนะแต่มาในงวดเนี่ยบอกเลยว่า ราคาแบบสุดจะร้อนแรงเลยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับปีกนี้กันดีกว่านั่นเองนะท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราไปดูกันที่กิจกรรมดีกว่าปะท่านผู้ชม นี่เลยท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเอ่ยงานฉลองยุทธภพชื่อใครเขามาบังวะนี่มากดไปเลยนะไอคอนจะเป็นอย่างนี้นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เมื่อเราเข้ามาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ระยะเวลากิจกรรมจะมีทั้งหมด 3 วันเลยนั่นเองนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เลือกจับจ่ายใช้สอยเลยนั่นเองนะใครใกล้เงินเดือนออกแล้วก็ลองพิจารณากันไปเงินเดือนของผมก็ยังไม่ออกเหมือนกันพูดแล้วโคตรเศร้านั่นเองเนาะแต่ก็กัดก้อนเกลือกันไปก่อนนั่นเอง เรามาดูกันที่ส่วนแรกของกิจกรรมดีกว่าป่ะท่านผู้ชม ในส่วนแรกของกิจกรรมก็เหมือนเดิมถ้าจะทุกกิจกรรมเลยก็คือ gift login ในงานฉลองนั่นเอง ซึ่งเราสามารถรับตั๋วใบนี้ได้ก็คือคูปองสุ่มรางวัลนั่นเองอย่างน้อย 3 วันเนี่ยแจกทั้งหมดเนี่ย5ใบนั่นเองแม่งไม่แจก6ใบนะแม่งแจก5ใบเกมโคตรเกรียนจริงๆ และถ้าหากเราจับจ่ายใช้สอยในราคา 159 บาทที่อยู่ตรงนี้ 159 หรือ 169 บาทนั่นเอง เราจะได้ตั๋วตรงนี้ทุกวันด้วยวันละ 5 ใบนะท่านผู้ชม ส่วนต่อมาครับ ส่วนลดพิเศษของงานฉลองเลยนั่นเองเนาะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแพ็คผู้เล่นสายเปย์โดยเฉพาะเลยนั่นเองเนาะ แล้วชิ้นไหนมั่งล่ะที่สำคัญและคุ้มที่สุด ผมคิดว่าน่าจะอันสุดท้ายไหมก็เรียกว่าเหมือนทางผ่านในการเปิดแล้วกันนะ ใครที่แบบอยากจะเปิดจริง ซื้อได้ 2 ครั้งโดยจะมีกล่องสัตว์เลี้ยงวิเศษระดับ S แบบเลือกได้เลยนั่นเองนะ แต่ถ้าเป็นกิจกรรมในการเกี่ยวกับประมูลเนี่ยอาจจะต้องสุ่มในการหวังดวงถูกต้องไหมท่านผู้ชม แต่อันนี้สามารถเลือกได้เลยก็ถือว่าคุ้มสำหรับบางคนเลยนั่นเองก็ลองพิจารณานั่นเองเพราะว่ามันจะตกเรทประมาณราคาประมาณ 2,200 กว่าบาทสำหรับ 6,000 หยวนในงวดนี้นั่นเอง ซื้อ 2 ครั้งก็คุณก็ซื้อแพ็คประมาณ 3,200 บาท ก็ตกราคาประมาณเกือบ 4,000 หรือเกือบ 5,000 นั่นเองเนาะถ้าจะเหมาหมด 2 กล่องเลยนั่นเอง หรือถ้าใครงบไม่เยอะมากก็ซื้ออันนี้ก็ได้อย่างน้อยอันนี้ได้ 30 วันแล้วก็ได้ตั๋วนี้อีก 10 ใบมาลุ้นได้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชม แต่ถ้าบอกว่าสำหรับผู้เล่นงบกลางๆ และงบน้อยคุ้มไหมสำหรับกิจกรรมในส่วนตรงนี้บอกเลยว่าไม่คุ้มครับจริงๆก็ปล่อยแห้งมันไปข้ามมันไปเลยนั่นเอง แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้จักเกี่ยวกับกิจกรรมวงล้อกันแล้วป่ะท่านผู้ชม กิจกรรมวงล้องานฉลองนั่นเองก็คือกิจกรรมการสุ่มกาชาโคตรเกลือเลยนั่นเอง โดยไฮไลท์หลักๆจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนี้ที่อยู่ด้านบนก็คือ หินเทวะโชคชะตาเป็นอันแรกเลยซึ่งได้ยากมากๆจะได้จากกิจกรรม PP ทุก3ทุ่มนั่นเองเนาะก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณชนะด้วยคุณก็อาจจะได้แบบเดือนหนึ่งทีละ10เม็ดอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนั่นเองเนาะส่วนใครที่ไม่ชนะเลยก็เดือนหนึ่งจะได้ประมาณ3เม็ดก็เก็บสะสมกันตาเหลือกเลยนั่นเองส่วนใครดวงดีจะได้มาเป็นชุดอย่างนี้เลยซึ่งมันจะเป็นชุดเลยนะแล้วชุดตรงนี้มันแตกต่างยังไงมันเป็นวัตถุดิบในการอัพขั้นขั้น1ไป2 2ไป3 3ไป4อย่างนี้นั่นเองเนาะซึ่งมันใช้เยอะมากสมมุติว่าคุณจะอัพขั้น3อ่ะคุณต้องมีชุดขั้น2ด้วยนะไม่ใช่แบบเอ้ยตัวเองใส่ขั้น2อยู่แล้วไปใช้อะไรอย่างไงก็อาจจะไม่ใช่ก็ลองพิจารณากันดูนั่นเองนี่ก็จะมีพวกอาวุธด้วยในนี้แต่เรทออกยากมากซึ่งไม่มีการันตีนะสำหรับเกมนี้ผมบอกเอาไว้ก่อนแต่ของดีในหน้านี้ก็คือยันบวกตำนาน11ไปเลยก็คือขึ้นไปเป็นบวก12ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็คือตกใบละ50หยวนก็คือคุณได้ 1,000 1,000 ต่อ1แต้มนั่นเองนะ1ตัวต่อ1แต้มก็เบ็ดเสร็จทั้งหมด 50,000 นั่นเอง 50,000 หยวนเปาซึ่ง 50,000 หยวนเปาเนี่ยคุณเบ็ดเสร็จในการคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ยจะตกประมาณเกือบ 20,000 บาทได้เลยนั่นเองก็ลองพิจารณาดูนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมก็จะมีการันตีบวก10บวก11บวก12ขึ้นไปก็ลองพิจารณาดูว่ามันคุ้มกับพวกคุณหรือเปล่านั่นเองนะท่านผู้ชมแต่หลายคนส่วนมากก็จะเอาแค่อันนี้อย่างน้อยก็คือได้กันแทบทุกคนอยู่แล้วถ้าเกิดคนเติมนั่นเองเนาะอย่างน้อยคือแพ็ค169 บาทนั่นเองแล้วถ้าทุกคนบอกว่าเอ้ยในนี้ไม่มีอะไรเลยมีอะไรดีบ้างดีหลักๆก็คงจะเป็นอันนี้แหละมั้งครับอันเนี้ยหนึ่ง ส่วนอันเนี้ยหากันได้อยู่แล้วก็จะมีอันนี้ก็แทบหาได้ก็มี2อันนี้ที่น่าจะดีที่สุดแล้วนั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นมีดตัดอันนี้หรือไม่ก็อันนี้แต่อันนี้ก็แทบจะซื้อได้อยู่แล้วถูกต้องไหมก็อีกอันนึงก็คืออันนี้หลักๆคือแทบไม่มีอะไรดีเท่าไหร่เรียกว่ากิจกรรมเกลือแล้วกันการันตีก็ไม่มีเหมือนแบบโดนหลอกลวงใช้คำนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมเราไปดูกันที่อันถัดไปดีกว่าท่านผู้ชมผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันมากๆเลยนั่นเองก็คือคลังขุมทรัพย์งานชาหร่องนั่นเองนะท่านผู้ชมกิจกรรมอันนี้คือเหรียญในการเปิดก็คือมันจะใช้ควบคู่กับตรงนี้เลยก็คือ1ตัวในการเปิดจะได้มา1แต้มเลยนั่นเองเนาะหลายคนอาจจะไปแลกสัตว์เลี้ยงหลายคนอาจจะแลกสว่างใสมาทำของถูกต้องไหมท่านผู้ชมแต่หลายคนมีของที่อยากได้ที่สุดเลยก็คืออันนี้ฮะนี่ ปีเซี่ยวของเรานั่นเองเบ็ดเสร็จราคาทั้งหมด 50,000 หยวนก็ประมาณ 15,000 16,000 ได้เลยก็ตีไปได้เลยซึ่งตอนกิจกรรมมามันราคาประมาณ 5,000 หรือเกือบ 6,000 บาทใช้คำนี้ก็คือ 19,860 หยวนเปาแต่เกมเอามาขาย rerun ให้เป็นปีก limited เลยจ่ายราคาเพียง 50,000 หยวนเปาเท่านั้นบอกเลยว่าถ้าคุณรีบซื้อในตอนนี้จ่าย 50,000 หยวนเปาคุณได้ปีกไปเลยนั่นเองนะซึ่งแม่งดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ก็ลองพิจารณากันดูนั่นเองเนาะหลายคนก็จะเลือกของต่างๆมากมายอย่างอันนี้ก็จะเป็นการกันตีแตกก็คือหากเราตีบวก12ใช่ไหมมันจะไม่ลดต่ำไปกว่าบวก12และอาวุธจะไม่หายด้วยนั่นเองนะแต่จะไม่ต่ำกว่า12เลยก็คือแทบจะเรียกว่ายันลุ้นรับบวก13นั่นเองนะแต่คุณต้องไปตีบวก12ให้ติดก่อนเนาะบอกว่าคุ้มไหมก็คุ้มสำหรับบางคนที่เปิดแล้วกันเนาะแต่ส่วนมากก็จะซื้อมาแล้วก็ทำบวก13กันซะส่วนใหญ่แล้วนั่นเอง ส่วนใครที่แบบตึงๆหน่อยก็อาจจะมาอัพหินเซียน 13 14 15 นั่นเองก็ลองพิจารณากันดูนั่นเองนะไม่รู้ใครถึงกันบ้างหรือยังหรือใครที่อยากได้สัตว์เลี้ยงก็ลองพิจารณาดูได้สัตว์เลี้ยงพวกนี้การที่จะได้สัตว์เลี้ยงมาต้องแลกทั้งตัวก่อนนะใครที่มาแลกเศษก่อนไม่สามารถเปิดตัวได้นะทุกคนต้องแลกโดยการแลกตัวเต็มมาก่อนนั่นเองเนาะเป็นวัตถุดิบใครที่มีงบไม่มากงบกลางๆแนะนำว่าให้ซื้อสัตว์เลี้ยงตัวเต็มมาก่อนมาเปิดเพราะว่าเราจะได้ passive พิเศษไม่ได้เรียกว่า passive พิเศษเรียกว่าค่า status พื้นฐานของสัตว์เลี้ยงของแต่ละตัวเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วก็มีทั้งหมด3อย่างก็คืออันนี้ครับอาวุธเซียน12นั่นเองแล้วก็เสื้อเกราะพวกนี้ด้วยนั่นเองก็ลองพิจารณาดูว่าคุ้มไหมสำหรับผมอ่ะแม่งไม่มีอะไรคุ้มเลยจริงๆส่วนมากก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็หินสว่างใสคุ้มที่สุดใครงบไม่มากงบกลางๆหินสว่างใสคุ้มที่สุดเท่าที่จะคุ้มไปได้ใครที่อยากได้ 50,000 หยวนก็ประมาณตีไปกลมๆอะเหมือนคิดซะว่า 19,860 หยวนเปาแล้วกันแต่เปลี่ยนจากหยวนเปาเป็นบาทอะไรเงี้ยก็ประมาณ 20,000 บาทตีไปสัก 50,000 หยวนเปาอ่ะคุณมีตังก็จัดไปก็ลองพิจารณาดูกันได้นั่นเองเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนถัดไปมาฟังความคิดเห็นของผมกันหน่อยไหมวันเนี้ยผมนั่งคุยกับเพื่อนหรือนั่งอ่านแชทใน Facebook มาทุกคนก็จะมองในมุมนี้ว่าเฮ้ยปีกมันแพงมากเลยนู่นนี่นั่นถูกต้องไหมมองในมุมมองของพ่อค้าบ้างถ้าคุณเป็นพ่อค้ามันอาจจะคุ้มสำหรับพวกคุณโดยการที่แบบ 50,000 หยวนเปาลงทุนหน่อยคุณได้ปีก คุณได้ปีกคุณได้สัตว์เลี้ยงคุณได้ยันการันตีไม่ใช่การันตียันการแตกคุณสามารถรับตีบวก13ได้แบบไม่อั้นก็ลองดูนั่นเองแล้วหลายคนก็อาจจะคุ้มถูกต้องไหมก็ลองมองดูคือแบบซื้อของมาขายได้ของมาขายสุ่มหน้านี้มาขายนู่นนี่นั่นในการทำเงินถูกต้องไหมอันนี้ผมไม่ได้จะตำหนิหรืออะไรนะเพราะว่าเกมเนี่ยเราเล่นหลายคนความคิดเห็นก็จะแตกต่างกันแต่สำหรับบางเซิร์ฟที่คนเล่นน้อยการที่เซิร์ฟของคุณเล่นน้อยไม่มีพ่อค้าไม่มีคนซื้อของเราไม่สามารถคิดแบบ คุณที่เป็นพ่อค้าได้ก็คือเราขายของไม่ได้หลายคนบอกอ่ะไม่มีตังก็อดไปแค่นั้นเองถูกต้องนะก็ใช่บางคนบอกก็เล่นตามงบที่มีแต่บางคนที่เขาอยากได้จริงๆอาจจะมองว่าเอ้ยมันแพงเกินไปนะไออย่างผมว่าผมโคตรอยากได้เลยรู้อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมาจริงอ่ะผมอาจจะแบบกัดฟันหน่อยอาจจะกัดฟันซื้อหน่อยใช้คำนี้แบบเอ้ยสมมติว่ามันเป็นราคาแบบ 15,000 16,000 หรือมา 19,800 หยวนอะไรอย่างงี้ประมาณ 5,000 บาทก็ผมอาจจะซื้อเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมันคือปีกเทพในการเก็บเลเวลได้ดีมากๆใช้คำนี้ว่ามันดีสุดๆเลยปัจจุบันในตอนนี้นั่นเองนะ เห็นไหมมันboost พลังโจมตี 2.5% สมมุติว่าคุณมี damage สัก 17,000 อ่ะ 2.5% คือแม่งมีประโยชน์มากเลยนะเว้ยคุณผมบอกเลยอันนี้ในความคิดของผมนะส่วนใครที่มองว่าเอ้ยคุณสุรินทร์แบบนี้เหมือนตำหนิเลยไม่ได้ตำหนิเลยนั่นเองเนาะเกมเราเล่นหลายคนพิจารณากันได้มุมมองของพ่อค้าก็คือทำของมาขายเปิดของมาขายคุณก็อาจจะได้ปีกไปไม่แพงมากนั่นเองเนาะส่วนใครที่แบบหาคนขายของไม่ได้ไม่ใช่พ่อค้าก็อาจจะอดกันไปแบบอยากจะทำตัวไปกดเซิร์ฟอื่นก็ทำไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องลองตัดใจกันไปแล้วกันนะท่านผู้ชมนะแต่ใครมีงบก็ลองจัดกันได้หรือใครที่มีความคิดที่แตกต่างยังไงลองมาพูดคุยกับผมดูได้ผมอยากรู้ความคิดเห็นพวกคุณมากเลยว่าเป็นยังไง ขอแค่สุภาพนิดนึงเนาะแต่สามารถแบ่งปันข้อมูลกันได้เลยผมไม่กักเลยผมไม่ห้ามเลยผมยินดีเปิดรับข้อมูลของพวกคุณทุกคนเลยลองพิจารณากันดูส่วนยันหล่ออมตะตรงนี้เดี๋ยวมีคนถามว่ายันตรงนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรยันหล่ออมตะอันนี้เอาไว้ใช้เกี่ยวกับของเซียนพวกนี้เลยครับก็คือเหมือนแบบเอามาออฟตีสมมติว่าเรามีของเซียนอยู่ใช่ไหม สักหนึ่งชิ้นสมมติหน่อยช่วงนี้กำลังจนๆผมมีอยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะนี่สมมติว่าผมมีใบนี้ใช่ไหมเพิ่มตรงนี้แล้วออฟมันเทพซ่ามากเลยแบบเมื่อได้รับ damage มีโอกาสที่ trigger สามารถไม่โจมตีศัตรูไม่ติด critical ได้อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะก็คือแบบโอกาสติด 100% เลยคุณก็ใช้ยันตรงนี้ยันตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ครับหล่ออมตะสำเร็จการันตี 100% นั่นเองซึ่งมันจะไว้ใช้ในออฟที่มันเทพซ่ามากๆอย่างสะท้อน damage ลด damage หลบหลีกฮิวเลือดเมื่อโดน damage อะไรพวกนี้นั่นเองก็ลองเก็บเอาไว้พิจารณาเป็นในอ้อมอกอ้อมใจดูได้นั่นเองนะท่านผู้ชมต่อมาครับท่านผู้ชมกิจกรรมต่อมาผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบที่สุดสำหรับกิจกรรมชุดพิเศษงานฉลองผมได้เติมไปแล้วนั่นเองก็คือจะเติมวันละ169 บาทประมาณ2วันนั่นเองนะท่านผู้ชมโดยของพวกนี้มันสามารถเลือกได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรซึ่งปีกไม่ใช่ปีก5ดาวนะเป็นปีกแค่เซียนขั้น5ก็ลองพิจารณาดูนั่นเองเนาะผมบอกเลยว่าถ้าใครต้องการสว่างใสก็ค่อนข้างคุ้มมากเห็นไหมมันเลือกได้เลยหรือสมมติว่าใครอยากได้หิน EP 6% คุณเลือกมาได้เลยครับก็ประมาณ10 กล่อง169 บาท2กล่องมีทั้งหมด20 เม็ดก็รวมไปเลยนั่นเองแล้วก็คือซื้อทั้งหมด2แพ็คคุณจะได้ทั้งหมด20 เม็ดก็ลองพิจารณาอย่างหน้านี้มีหินพวกนี้มีของพวกนี้ก็ลองพิจารณาดูใครที่อยากได้อะไรนั่นเองเนาะหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้แบบอยากอัพลมทะยานก็ลองพิจารณาดูได้ก็จะมีหินอันนี้เห็นไหมคุณก็สามารถแลกได้ด้วยนั่นเองนะก็เห็นไหมคุณจะสามารถอัพลมทะยานได้ทีเดียวแบบ 2-3 ขั้น 10 ขั้นเลยก็ลองพิจารณาดูนั่นเองเนาะว่าเป็นแบบไหนแต่สำหรับผมต้องการสว่างใสผมก็จะเลือกประมาณนี้โดยเทคนิคซื้อให้คุ้มที่สุดซื้อยังไง ซื้อ169 บาททั้งหมด3วันพิจารณาเอานะ2วันก็ได้มันมี2แพ็คคุณซื้อวันละครั้งพอซื้อตรงนี้เสร็จคุณจะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วย169 บาทเหมือนกันและคุณจะได้ในส่วนของตรงนี้ด้วยแต้มสะสมด้วย159 บาทคุณจะได้รางวัลทีเดียวเนี่ย3ต่อเรียกว่านี่ยิงปืนนัดเดียวได้นกทีเดียว100ตัวนี่เวอร์ให้หน่อย ดีไหมท่านผู้ชมนี่ของก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการจับจ่ายใช้สอยเลยนั่นเองกิจกรรมต่อมาครับซื้อแบบจำกัดเวลา gift สุดคุ้มซื้อโดยตรงทุกวัน gift สุดคุ้มรอคุณอยู่ได้สว่างใส15 เม็ดในราคา379 บาทพร้อมหยวนเปาถ้าจะบอกว่าคุ้มไหมก็เรียกว่าคุ้มนิดหน่อยละกันเรียกว่าคุ้มกลางๆเพราะว่าคุณได้680หยวนเปาใช่ไหมแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยถ้ามาคำนวณในส่วนตรงนี้ล่ะคุณจะได้หยวนเปาทีละเท่าไหร่สมมติว่าเราซื้อ379 บาทตรงนี้680หยวนเปาเหมือนกันถูกต้องไหมแต่ ถ้าเราซื้อในตรงนี้379 บาทเราได้680หยวนเปาบวกกับได้สว่างใสอีก15เม็ดก็ลองพิจารณาดูกิจกรรมทั้งหมด3วันว่าคุ้มไม่คุ้มก็ลองดูเรียกว่าของแถมแล้วกันนะใครมีตังก็ซื้อใครไม่มีตังก็ข้ามมันไปก็ได้เราไม่ห้ามกันเลยนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมในงวดนี้ลองมาพูดคุยแบ่งปันความคิดเห็นกันหน่อยว่าคุ้มไม่คุ้มในมุมมองพ่อค้าเป็นแบบไหนในมุมมองผู้เล่นสายเติมอย่างเดียวเป็นแบบไหนและในมุมมองที่เป็นพ่อค้าเหมือนกันแต่หาคนซื้อของแทบไม่ได้เลยเป็นแบบไหนลองมาพูดคุยกันดูนั่นเองเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า